สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pet Lover by Jerhigh นะคะ แต่วันนี้ทำไมถึงเสียงดังคึกคักใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้พาอยู่ที่งาน Pet Expo สองพันสิบสี่ ค่ะ เขาใช้ชื่อธีมนะคะว่า เพื่อนเก่าแต่ปางก่อนในรูปแบบรักโรแมนติกสุดคลาสสิกค่ะ ที่นี่ข้างในเนี่ยจะโรแมนติกขนาดไหนนะคะ และจะมีอะไรที่น่าสนใจต้องเข้าไปดูข้างในค่ะ แต่ตอนนี้คู่ใจของแพรวนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ดูสิคะ ทั้งเซอร์ทั้งซน ไม่รู้จะทำยังไงดีค่ะ เอาเข้าไปมีหวังเจอตัวเมียไปข่มขืนเขาแน่เลยบ๊ายบาย โทนี่ขอฝากไว้ก่อนนะจ๊ะ สุดหล่อปะล่ะ นี่ทีมงานใหม่เราแล้วเนี่ย ตายแล้วสวยกว่าฉันอีก ซับหน้าแบบนี้ เมื่อกี้เราซับหน้าแบบนี้ เราซับหน้าแบบนี้ ทีมงานเราซับหน้าแบบนี้ ไปเข้าไปในงานเลยค่ะ ดีจังเลยอะเหมือนปารีสฮิลตันมีคนอุ้มหมาให้ด้วย โซนแรกนะคะที่เรามายืนนะคะ เป็นโซนกระต่ายโซนหนูค่ะ แล้วสังเกตสิคะ ของเล่นน่ารักมากเลยไปดูกันดีกว่าค่ะ พาสุนัขกับกระต่ายมาเหรอคะ
ใช่ครับ
คือปกติก็เลี้ยงด้วยกันเหรอคะ
ใช่ครับ
มันชื่ออะไรคะเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้รวยๆครับน้องรวยๆกระต่ายชื่อพี่ทอครับ
รวยรวยแล้วกระต่ายล่ะคะ พี่ทอทำไมถึงชื่อทอคะ
อืมเขาเขาก็ เป็นเทพเจ้าสายฟ้าครับก็เลยตั้งชื่อตามหนังไป
นึกว่าโทมัสทอผมสลวยสวยเก๋ แต่น้องแอบเป็นไดโนเสาร์เล็กๆด้วย ใส่ได้ไหมคะ อ้ายน่ารักอ่ะหันหน้าเราหันหน้าดูกล้องก็อุ้ยกลายเป็นไดโนเสาร์ไปแล้วอ่ะเฮ้ย โอ้ยตลก ส่วนกระต่ายนี้เขาอยู่ด้วยกันแล้วเขากัดกันไหมคะ
ไม่ครับ
แล้วพี่เบิ้มเขาดูแลน้องกันบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่น้องจะแกล้งพี่มากกว่าครับจะกลายว่าเชื่อว่าจะไปแกล้งกระต่าย
จะไปแกล้งกระต่ายแล้วเขามีปฏิกิริยากันไงคะ
ใช่ กระต่ายก็ก็วิ่งหนีบ้างแต่บางทีเขาก็นอนเฉยๆให้แกล้งอย่างเงี้ยครับ
พี่ว่าสุนัขนี้จะอยู่กับกระต่ายได้ไหมคะตัวนี้
ลองดูได้ครับ
วางดู จริงๆ ลองดูตรงเนี้ย โทนี่เบาๆเบาๆนะเอาตัวนี้ออกก่อน เอาตัวนี้ออกก่อนเพื่ออ่ะดูสิโทนี่ไม่เล่นด้วยโทนี่มาเล่นกับหมาดีกว่าโทนี่กลัวกระต่าย เฮ้ย หนูตัวเล็กเหมาะที่จะเป็นพิธีกรรายการสัตว์มากค่ะ เพราะว่าเลี้ยงมาทุกอย่างแล้วนะคะ โอ้ยจะขุดไปไหนลูก ไม่ใช่มะพร้าว เฮ้ย ที่เขาบอกว่าจะบีบก็ตายจะคายก็รอดหรือเปล่าอ่ะ มันคือแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยดูก้นดิ รู้จักกระเปล่า กลัวมันกินหมดภายในคำเดียวอ่ะ <laughs> อย่าอย่าอย่าให้ไปยุ่งกันเลย แต่อันนี้น่ารักอ่ะ มีเจาะรูด้วยอ่ะ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ร้านนี้มีอะไรขายบ้างคะเนี่ย
จะมีอุปกรณ์แฮมสเตอร์กระต่ายอะค่ะ แล้วก็วัสดุปูรองต่างๆ รวมทั้งอาหารด้วยค่ะ
เข้าไปดูดีกว่าว่า ที่เขาบอกว่าสำหรับสัตว์ที่ตัวเล็ก เล็กอย่างเมื่อกี้มันจะเล่นอะไรหรอป่ะ เฮ้ย อันนี้เจ๋งอ่ะ ถ้าเราเลี้ยงนะ เราจะซื้ออันนี้ เล่นกับปลาฉลามเลยอ่ะ อันนี้เป็นบ้านให้หนูเข้าไปเนาะเพราะมันจะปีนได้เหรอเนี่ย พอเข้าไปแล้วโผล่หัวออกมาเงี้ยเหรอ ลองดูไหมเอามาใส่จริงๆเอาปะ เล่นเร็ว เล่นเร็ว เล่นเร็วนี่ นี่ <laughs> นี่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 เข้าไป เฮ้ย เดี๋ยวมันต้องออกมาเพราะมันอึดอัดเชื่อมาดิ จริงๆ ถ้าใครเลี้ยงสัตว์นะคะ อะไรแบบนี้ก็ดีค่ะ จะมีคนสนใจแล้วนะคะ ลูกค้าหนึ่งราย โอเค เราไปบิวให้คนอยากซื้อได้ เหมาะกับที่จะเป็นพริตตี้เด็กเชียร์ของเล่นหนู อุ้ยอันนี้เจ๋งอะแต่มีกระต่ายอยู่อันน่ารักอะไม่รู้มันเรียกว่าพันธุ์อะไรอะตัวขาวจั๊วเลยอะเฮ้ยใกล้ไปเปล่า <laughs> ตัวขาวจั๊วเลยอะแต่หูเป็นสีแบบดำอะ นั่นอะแล้วตาสีแดงด้วย เมื่อไหร่จะหยุดโพสต์รู้แต่ว่าที่เราต้องโพสต์นะคะมันมีที่มาไม่ใช่ว่าโพสต์ไปเรื่อยเปื่อยเพราะตอนนี้เรากำลังอยู่ในการประกวดกระต่ายงาม พ่อขนคนงามพ่อแตก <laughs> ข้างหลังนี้นะคะ มิสเตอร์ปีเตอร์แพนเลมเบิร์ก กำลังทำหน้าที่ตัดสินอยู่นะคะชื่อเมื่อกี้ลืมไปซะเพราะไม่มีจริงไม่รู้เขาชื่ออะไรแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเขาก็กำลังตรวจดูดูสิคะ ตอนนี้ฝรั่งท่านนั้นเขากำลังว่า ผมหวา ตัวหนีคนดีมากจริงๆกระต่ายตัวหนีหูยาว ขนเงางาม คงจะใช้ครีมนวดหมา สวัสดีค่ะพี่เอ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เอวันนี้มาทำอะไรที่บูธเจอไฮ
วันนี้เรามาออกงาน Pet Expo นะครับ เป็นทุกปีนะครับที่เรามาออกงานร่วมกับศูนย์สิริกิติ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นทุกปีเราก็มีกิจกรรม
ค่ะ
แล้วก็มีสินขายสินค้านะครับผม แล้วก็ผ่านตัวแทนจำหน่ายของเรา
มีอะไรที่พิเศษสำหรับลูกค้ามั้งคะ
ครับในงานนี้นะครับเราจะได้พบกับผลิตภัณฑ์ที่เราปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่
ค่ะ
นะครับ และเพื่อตอบสนองกับเทรนด์วัยรุ่นนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับนำสุนัข สิบสี่ สายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมนะครับ อยู่ใน packaging ของเรา โดยแบ่งเป็นหมวดหมู่ด้วยกันก็คือในเรื่องของ Healthy Energy แล้วก็ Beauty ภายในกิจกรรมในงานนะครับก็จะมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับของแพ็กเกจ
ค่ะ
พรีเมียมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมอนสำหรับน้องสุนัขนะครับ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ ถ้วยถ้วยกาแฟนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ซื้อครบทุก สามร้อยบาท แล้วก็แถมอาหารสุนัขเท
แต่ว่าพาวอยากรู้ว่าทำไมเราถึงทำแพ็กเกจใหม่
ครับที่เราเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เนี่ยก็คือว่าเรื่องเกี่ยวกับปรับรูปโฉมใหม่นะครับ แล้วก็แบ่งสุนัขเป็นกลุ่ม อย่างที่ผมเรียนไว้แล้วว่าเรามีกลุ่ม Healthy นะครับ อย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างใช่ครับ Healthy Energy แล้วก็
Energy ใช่ไหมคะ
Beauty อย่าง Healthy เนี่ยเราก็
ก็จะเป็นผัก
เป็นลักษณะของเป็นผักมีการบำรุงสายตาเพิ่มระบบขับถ่าย แล้วก็รูปร่างที่ดีสำหรับตัวสินค้า
อ่า ค่ะ
และในส่วนของ Energy สำหรับสุนัขที่มีการออกกิจกรรมบ่อยๆนะครับ เราก็จะมีเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กับน้องสุนัขนะครับบำรุงสมอง แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบปริมาณการเผาผลาญไขมันด้วยนะครับ ส่วนของ Beauty เนี่ยครับผมใช่เพื่อความสวยความงามนะครับบลูเบอรี่นะครับบำรุงสายตานะครับ แล้วก็เพิ่มบำรุงขนและหนังสำหรับน้องสุนัขนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีต่อต้านอนุมูลอิสระ
แต่ทำไมเนี่ยพุโด
พุดเดิ้ลพุดเดิ้ล
พุโดทำไมต้องการพลังล่ะคะ มันมันจริง ๆ มันใช้พลังเยอะเหรอคะ
เขาเป็นคนขี้เล่น
อ๋อ
สนุกสนาน
เราก็นึกว่าต้อง beauty ซะอีก
ก็เราสามารถที่จะใช้คู่กันได้นะครับในในกลุ่มของ Energy แล้วก็ Beauty นะครับ เสริมสร้างได้
จริง ๆ โทนี่เนี่ยนะคะ
ครับผมตัวนี้ต้อง Beauty เลยครับตัวนี้
มันไม่ได้เลย จริง ๆ มันต้อง energy นะคะ
Energy ใช่ไหมครับ
มันมันเหมือนเกิดมาผิดสายพันธุ์นะ
อ๋อนะครับแล้วก็สามารถใช้ด้วยกันได้
ดูสิคะเห็นไหมมันอยู่สุขที่ไหนล่ะ
<laughs>
เอาละค่ะ เดี๋ยวแพรให้พี่พาแพรไปเดินดูตามจุดต่างๆ มีได้ข่าวว่ามีอาหารให้ชิมด้วยใช่ไหมคะสำหรับสุนัข
ใช่ครับเรามีอาหารให้ชิมได้ครับ
ป่ะ ไปเลยฮะ
And I left a note on my bedpost, not to repeat yesterday's mistakes.
อันนี้คือเป็นโซนที่บอกว่าให้ชิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ว้ายโทนี่เพื่อนตึมเลย อ่าเนี่ยเขาเนี่ยเล่นให้แหลกเลย
Tell do when it comes to you, I see only the good. Selective memory, the way you make me feel, yeah. You got a hold on me.
ฮอทดอกบาร์นะคะ
รสไก่นะครับแล้วรสไก่และผักแล้วก็รสตับล้วนแล้วก็จะมีเรื่องของเนื้อวัว
อืม
ใช่ครับ
โอ้ยน่ากินมากเลยอะเหมือนของคนเป๊ะเลย ตรงนี้นี่คืออะไรคะ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราในปีนี้เลยครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์เรียกว่าเป็น Miss at Meal นะครับ จะเป็นอาหารเม็ดเนื้อนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่าง
อ่า
ตัวอย่าง ในเรื่องของหนึ่งก็คือจะมีของโปรตีนนะครับ แล้วก็เม็ดนุ่มใช้แทนอาหารได้เลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของลดกลิ่นลดกลิ่นของการถ่ายของน้องสุนัข โดยจะมีของแร่ของลิโมไนท์ซึ่งเป็นแร่หินจากภูเขาไฟเลย เป็นอาหารที่ทำจากเนื้อล้วน
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของปีนี้เลย ส่วนวันนี้เราจะถามอีกอันหนึ่งถ้าใครพลาด Pet Expo ครั้งนี้ แล้วเราจะไปบูธ Jerhigh ได้ที่ไหนอีกคะ
เดือนหน้านี้ครับจะมีงาน Thailand Dog Show นะครับเรียนเชิญที่บูธ Jerhigh ได้นะครับ วันที่ประมาณ ยี่สิบหก มิถุนายน
ขอบคุณมากค่ะพี่เอ สวัสดีค่ะพี่ตู่
สวัสดีครับ
เราเคยเจอกันแล้ว
ใช่ครับ
เนาะเมื่อหลายเดือนที่แล้ว
ครับ วันนี้ก็มาร่วมการออกบูธกับ Jerhigh นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณบริษัท ซี พี เอฟ เจ้าของผลิตภัณฑ์ Jerhigh นะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมออกบูธนะครับ ในงาน Pet Expo ของปี สองพันสิบสี่ นะครับ
เค ยู Garden วันนี้มีอะไรพิเศษมาบ้างคะ
ก็นำผลิตภัณฑ์ของ Jerhigh แล้วก็โปรโมชั่นดีๆมาครับ
ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วคะ
ปัจจุบันนี้ เค ยู ก็มีทั้งหมด สาม สาขานะครับ สาขาแรกก็คือสาขาจตุจักรนะครับ สาขาที่ สอง ก็คือสาขาบางแคนะครับ สาขาที่ สาม สาขาศรีนครินทร์นะครับ มีธุรกิจทั้งขายปลีกและก็ขายส่งครับ เค ยู Garden ก็จะมีงาน Thank you Party นะครับ ก็เป็นงาน สังสรรค์นะครับ เพื่อที่จะมีการสัมมนาด้วยของร้านซาปัวนะครับ หรือเรียกว่าร้านขายปลีกครับนะครับ ที่ว่าปีหนึ่งเราก็จะจัดกันหนึ่งครั้ง ใช่ครับ ก็จะมีโปรโมชั่น แล้วก็มีบูธของ Jerhigh เนี่ยไปออกบูธที่จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับร้านซาปัวด้วยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณพี่ตู่มากนะคะ
Day and night, I just imagine how you put your love on me.
โอ้ยมีปัญหาปวดข้อเหรอ นี่เลยเอาไว้กินเล่น Jerhigh Flexi Fix มีกลูโคซามีนและคอนดรอยติน ช่วยบำรุงกระดูกอ่อนและข้อต่อให้ดีขึ้นภายในสองสัปดาห์ ลองหามาทานดูสิ Jerhigh Flexi Fix
คุณกำลังชม Pet Lover by Jerhigh กับโอฟูตองค่ะ
วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะสำหรับสตูดิโอการถ่ายภาพแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจการด้วยที่น่าสนใจ
วันนี้ก็ปีนี้ถ้าลูกค้าจองในงานก็จะได้ส่วนลด ห้าร้อย บาทในการถ่ายภาพนะคะ แล้วก็
จากราคาเท่าไหร่คะ
ปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
ส่วนลดห้าร้อยบาท โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ที่นี่เนี่ยเปิดมานานหรือยัง
เปิดประมาณสองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้ว แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับ
ก็มีลูกค้ามาโทรมาจองอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็มีมีช่วงที่แบบบางช่วงหลังจากงานเขาก็จะโทรมากัน แล้วก็นัดวันมาถ่ายภาพกัน
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขายอะไรบ้างคะเนี่ย
แกนแมวค่ะ
มันมีไอเดียคือยังไงคะเนี่ย วัสดุนี้
ก็คือเป็นกระดาษอัดค่ะ ใส่กาวอย่างดี
กระดาษอาดกระดาษลังอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ใส่กาวอย่างดี แล้วเราก็มาเพ้นทำลายนู่นนี่ อ๋อ นี่แบบในรูปเลยเขาบอกไปดูทางโน้นเลยจ้ะ ขวนแงกแงกแงกรับเล็บนู่นอย่างนู้น แล้วอันนี้ก็เป็นลูกบอลสำหรับ เจ้าเหมียวน้อย เพลินๆมีเสียงกุ้งงงกิ้งเชื่อดีเอาอะไรไปให้โทนี่ก็เล่นหมดอ่ะ ของมงของแมว อันเนี้ยก็เดี๋ยวก็ไปรับเล็บอยู่บ้าน จริงๆ
I try to let it go, but I'm addicted to her chemicals.
และมาอยู่อีกหนึ่งร้านนะคะ ที่เก๋ไก่มากค่ะ เวลาดูหน้าร้านเราก็ต้องเข้ามาสัมภาษณ์นะคะ เจ้าของกิจการสวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ พี่พี่อะไรคะ
ผมชื่อหนึ่งครับ
บุกเบิกมาเองเลยหรือเปล่า
ก็จริงๆ เริ่มแรกมี partner สามคน แต่ว่าอีกสองท่านก็งานประจำยุ่งมาก ผมเองก็เลยลาออกจากงานประจำมาทำงานอันนี้เต็ม
เหรอพี่ แล้วตอนแรกทำอะไรอะคะ
เป็นสถาปนิกครับ
ทำไมถึงเริ่มที่จะมาทำ Product ที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง
ก็เริ่มแรกจริงๆก็คือหาของให้น้องหมาตัวเอง
เลี้ยงอะไรคะพี่
แล้ว เลี้ยงไซบีเรียนครับไซบีเรียนฮัสกี้ทีนี้เนี่ยอย่างตอนที่ผมไปอยู่เมืองนอกเนี่ยก็ได้น้องหมาอยู่เมืองไทยก็เห่อะมากสั่งของนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นพอกลับมาเมืองไทยจะสั่งเอ๊ะทำไมไม่มี หาหาเท่าไหร่ไม่มีเราก็เลยโอเคทำเองแล้วกัน
ทำเองซะเลยจะได้จบจบไป เริ่มแรกเราทำอะไรคะ อย่างแรกชิ้นแรกเลย
ชิ้นแรกเลยก็จะเป็นตัวนั้นนะครับเป็นเอ่อรุ่นเนี้ยครับใช่
นี่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็คือเอ่อ เป็นหนังฟอกฝาดคือผมชอบ character ของวัตถุดิบที่มัน raw ที่มันแบบมี
อื ม
character ของมันเองแล้วฟอกฝาดนี่คือ ชอบเป็นงานส่วนตัวคือมันเปลี่ยนสีตามธรรมชาติแล้วยิ่งใช้ยิ่งสวยอะไรเงี้ย
อืม เรียกได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนจริงๆค่ะ
ครับก็เกณฑ์คนในครอบครัวมาช่วยเนี่ยแหละครับ
ขอบคุณมากแล้วก็หวังว่าเอาไว้จะได้ร่วมงานกันนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ชอบนะคะ แต่งตัวให้สัตว์เลี้ยง แต่ชอบใช้วัตถุดิบที่แบบว่าเป็นธรรมชาติ เป็นหนังธรรมชาติ ดูร้านนี้ได้เลยค่ะ
Cause I'm a freak. Yeah, I'm a freak.
เห็นหน้าผู้หญิงคนนี้ต้องคิดถึงแบรนด์นี้แน่นอน Sketch เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้แบบมีได้ข่าวว่ามี Product ใหม่มา launch ในงาน Pet Expo เป็นครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ ก็วันนี้จริงๆ เรามีหลายอย่างเหมือนกันนะ มีเป็นของเล่นที่เป็นเหมือนเป็น natural เป็นเส้นใยธรรมชาติทำจากใยปอคือ
เราเห็นแล้วแหละ อ่ะ ทำเป็นต้นเหมือนต้นกระบองเพชรเลยเนาะ
ใช่ มันจะเป็นรูปกิ่งไม้อ่า
น่ารักอ่ะ
แล้วก็ ซึ่งมันสามารถขัดฟันได้ด้วยอะค่ะ เวลาที่แบบหมากัดอะไรเงี้ย ใช่ มันจะเป็น floss floss toy คือเหมือนแบบของเล่นที่ขัดฟันได้
มีอีกอันหนึ่งพอเห็นแล้วข้างหลังพี่ได้ค่ะว่าวันนี้มา launch วันแรกเลย
โลงศพเป็นโลงกระดาษ เผาได้ฝังได้
เราได้เห็นโฉมหน้าของโลงศพกันแล้วอันนี้เป็นขนาดจิ๋วเนาะที่เราจะให้ดู
ค่ะ อันนี้เป็นไซส์เล็กใช่ค่ะ มีสองไซส์เล็กกับกลาง
อ่ะงั้นขอดูด้านในหน่อยนะคะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวพาถือให้
ข้างในจะมีเป็น
Pretty พาเป็น Pretty เด็กเชียร์นะคะ
ข้างในก็จะเป็นเป็นกราฟิกเล่าเรื่องเหมือนแบบชีวิตหลังจากตายไปแล้วขึ้นสวรรค์ไปอยู่ยังไงมีแบบว่าเอ่อตั้งขึ้นไปบนสวรรค์เจอได้วงแหวนบนหัวได้เล่นน้ำกินดีอยู่ดีมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
หวังว่าจะไม่อยากมีใครได้ไป แต่ว่าถ้าเมื่อเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นก็ไม่มีใครที่จะอยากให้เป็นอะเนาะแต่เมื่อเป็นแล้วสิ่งที่เราจะส่งเขาไปสวรรค์
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ทำให้ดีที่สุดเนาะอืม
แล้วก็ให้เขาเป็นบ้านหลังสุดท้ายก็อันนี้แหละค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคนเราตอนนี้เหมือนฝังใจแล้วก็ผูกพันกับเขาเหมือนหนึ่งในมือเป็นคนในครอบครัวไปแล้วนะคะก็เลยทำให้เกิดผลิตภัณฑ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะคนอุ้มแปลกๆเนาะหน้าเหมือน พี อาร์ ที่แกรมมี่เลยอะ พี อาร์ เก่าแต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่ละ ใจค่าย
I got my eyes on the prize, uh, and I'm ready to cash it in. Wish you gonna be my win. I'm looking for a naughty friend that don't mind me partying, and he's so.
โอ้ยมีปัญหาปวดข้อเหรอ นี่เลยเอาไว้กินเล่น Jerhigh เฟล็กซี่ฟิกซ์ มีกลูโคซามีนและคอนดรอยติน ช่วยบำรุงกระดูกอ่อนและข้อต่อให้ดีขึ้นภายในสองสัปดาห์ ลองหามาทานดูสิ Jerhigh เฟล็กซี่ฟิกซ์
ชอบโทนี่ตอนไปหาคู่ค่ะผู้หญิงคนนี้
ฉันแสบมาก
ดูรายการด้วยเหรอคะ
ดูค่ะดูประ
แล้วนี่เลี้ยงเจ้าตัวเล็กมากี่ปีแล้วจ๊ะ
สามเดือนค่ะ
สามเดือนเหรอแต่ตัวใหญ่เหมือนกันเนี่ย
ขายาวชอบวิ่งกระโดด
อ๋อขอบคุณมากนะคะ จำโทนี่ได้ด้วยถามเมื่อกี้หันมาเจอแพลวโทนี่เหรอคะสวัสดีค่ะ พี่อะไรคะ
เออสัตวแพทย์หญิงสุวรัตน์วดีรัตน์ค่ะ
อยากเอาเจ้าตัวนี้มาบริจาคได้ไหมคะโทนี่
อ๋อของน้องจะเป็นน้ำหนักน้อยเกินไปนะคะไม่สามารถบริจาคเลือดได้ใช่
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ด้วยก็เหมือนคนเนาะ
ใช่ค่ะต้องมีน้ำหนักตัวมากกว่า
ที่ตัวเล็กก็ห้าม
สี่สิบห้า กิโลถึงจะบริจาคได้ถ้าเกิดในคนแต่ว่าของน้องหมาต้อง ยี่สิบ กิโลขึ้นไปต้องเป็นลาบราดอร์โกลเด้น
อ่าถึงจะได้ทีนี้ เราต้องทำยังไงบ้างคะ เตรียมตัวอะไรมาบ้างก่อนที่จะมาบริจาค
ก่อนอื่นก็คือมีสุขภาพที่แข็งแรงทำวัคซีนครบ ป้องกันเห็บหมัดพยาธิหัวใจต่อเนื่อง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหมอจะมีการตรวจสุขภาพชุดใหญ่ให้นะคะตรวจการทำงานของตับไตดูพยาธิในเม็ดเลือด แล้วถึงจะบริจาคเลือดได้ค่ะ
แล้วบริจาคปุ๊บแล้วจะไปเก็บเลือดไว้ที่ไหนอะไรยังไงล่ะคะเนี่ย
บริจาคเลือดเราก็จะมีคลังธนาคารเลือดอยู่ที่คณะสัตวแพทย์จุฬานะคะ เพื่อใช้ในการช่วยเหลือน้องหมาที่ประสบอุบัติเหตุ หรือว่าต้องการผ่าตัด หรือว่ามีสภาวะเรื่องเลือดจางอย่างรุนแรง
ตอนนี้ขาดไหมคะ
ตอนนี้ขาดมากเลยค่ะ เพราะว่ามีสุนัขจำนวนมากที่รอคอยความหวัง แล้วก็การช่วยเหลือตรงนี้อยู่ค่อนข้างเยอะ
อ่ะเอาเป็นว่าเราวันนี้เรามาดูพี่ๆให้บริจาคกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
พี่เบิ้มทั้งหลาย เจ้าตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อเลมอนค่ะ
ทำไมถึงพาเลมอนมาบริจาคล่ะคะ
ก็อยากจะช่วยสัตว์เล็กอื่นๆนะคะ
จริงๆตั้งใจมาบริจาคปะคะ หรือว่าเดินผ่านแล้วเจอ
ตั้งใจค่ะ ก็ตั้งใจอยู่ค่ะ
ตั้งใจพามาบริจาคเลย
เดินผ่านก็เลยได้โอกาส
ที่เห็นนะคะไม่ได้มาลุมอะไรแกล้งสุนัขกันนะคะ แต่เป็นการบริจาคเลือดค่ะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ต้องการจะให้เห็นภาพแบบที่น่ากลัว แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนได้เห็นเป็นความรู้นะคะ ว่าถ้าเราจะพาสุนัขไปบริจาคเนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะจะได้เป็นความรู้กับเราทุกคนค่ะ นอนสบายชะ
Yesterday's mistakes, what I tend to do when it comes to you, I see only the
พูดใหม่ได้ไหมคะ เปลี่ยนใจหรือเปล่า จะขอไปจริงๆเหรอ
จริงค่ะ ให้ไหมคะ
จะขอไปผสมพันธุ์กับที่บ้านค่ะ เดี๋ยวนี้นี่เขาเจอกันเขาชวนกันแบบนี้เลยเหรอคะ ตายแล้วโทนี่เขาชวนหนูไปผสมพันธุ์นะลูก คุณกุชชี่คะ ช่วงนี้แดดร้อนมากเลยเหรอคะ เอ่อแล้วทางร้านมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Bake and Bone นะคะทำกันเองหรือเปล่าคะเบเกอรี่สำหรับสุนัขเนี่ย
ใช่ค่ะทำกัน
คนพี่น้องเหรอคะ
เป็นเพื่อนกันค่ะ
มีรสอะไรที่ว่าแปลกแล้วก็แต่ว่าฮิตมากใครๆก็ซื้อไปค่ะ
ค่ะ จะเป็นมองบลังนะคะ ข้างบนเป็นครีมตับไก่ข้างล่างเป็นเนื้อทั้งก้อน
นี่เหมือนของคนเป๊ะ อันนี้ผสมอะไรบ้างคะ
ก็จะมี non-dairy cream นะคะ ตับไก่แล้วก็ข้างล่างเป็นเนื้อค่ะ
เป็นเนื้อเพียวๆเลยทั้งก้อนเลย รสชาติของเราจะไม่หวานไม่เค็มก็คือน้องหมาเขาก็จะชอบแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
Oh, I saw they were so damn sexy. Oh, oh, I'll be what good girls may say.
พี่อะไรคะ
เพอร์ลี่ค่ะ
พี่แอนค่ะ
แล้วตัวนี้ล่ะคะ
น้องกราเซียค่ะ
เพชรซี่ลีโมมีบริการอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ของเราจะรับส่งสัตว์เลี้ยงนะคะ ทั่วกรุงเทพต่างจังหวัดด้วย ก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะเดินทางจากต้นทางไปที่ไหน ปลายทางให้ไปส่งที่ไหน จริง ๆ งานนี้เราก็ตั้งใจมาแนะนำตัวเอง เพราะว่ายังไม่ค่อยมีคนรู้จักเราเท่าไหร่ค่ะ
เรียกว่างานนี้มา พี อาร์ ตัวเองล่ะ เพราะว่าจริง ๆ ความพิเศษมีทุกวันอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหมคะ
ดูแลให้ทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
There's a man standing in the corner. No one knows quite where he's from.
อันนี้คือวาดเพื่อที่จะเป็นลายเสื้อหรือเปล่าคะ
อ่าตัวนี้จะเป็นโชว์เฉยๆอะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นลายเสื้อเราจะวาดลงกระดาษค่ะก่อน
กระดาษแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เราวาดตามอ่าอย่างสมมติแพลวมีสุนัขเอามาให้วาดลงเสื้ออย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
นี่เรา made by order หรือเปล่าคะ
ค่ะใช่
One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you one way or another.
บูธนี้เป็นบูธของ
Animal Go Round ครับ เสื้อผ้าสำหรับน้องหมาใส่คู่กับเจ้าของอะครับ
อย่างนี้เป็นเซ็ตยีนเนาะ
ตอนนี้มีอันใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นของผู้ชายจะเป็นเหมือนเป็นเชิ้ตกับแจ็คเก็ตให้แบบจับ match
อ๋ออย่างนี้ เป็นของผู้ชาย โอ้โห เท่ระเบิดเลยนะคะเนี่ย แพรมาอยู่ที่บูธนี้ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ มาสัมภาษณ์กับพี่คนนี้ดีกว่า สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
ค่ะ ชื่อจาค่ะ
พี่จานะคะ เพชรบิวเนี่ยมันคืออะไรอะคะ มีการบริการประเภทไหนเหรอคะ
ค่ะได้ค่ะ เพชรวิวนะคะ เป็น community ของคนรักสุนัขค่ะ เรามีบริการเกี่ยวกับสุนัขครบวงจรเลยค่ะ มีสระว่ายน้ำ grooming โรงแรม สนามวิ่งเล่น ร้านอาหาร ร้านกาแฟ dog cafe แล้วก็ pet shop ด้วยค่ะ
ซึ่งเค้กนี่ก็เป็นเค้กที่น่าสนใจมากด้วย
ค่ะ
มีทั้งทำมาจากปลาทะเลอะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
homemade bakery อะค่ะ
Homemade bakery สำหรับสุนัข
หมาค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นน่าสนใจขนาดนี้ เดี๋ยวแพรต้องขอไปเยี่ยมที่เพชรวิลจริง ๆ เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Sky, sky, can't stand no more, pretty baby. I'm gonna ride, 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 can't ride no more, pretty lady. Gonna hear when the morning comes. Sweet dreams when the night time comes.
เอาละค่ะ ตอนนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นยังไงล่ะคะ วันนี้ที่แพรพาเที่ยวในงาน Pet Expo จะบอกว่าตอนนี้นะคะ เล่นเอาโทนี่เตลิดค่ะ ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ สติสตางค์ตอนนี้อยู่บูธที่ได้รับการปรึกษาจากสัตวแพทย์อยู่นะคะ <laughs> ว่าจะทำยังไงดีกับสุนัขที่ hyper ขนาดนี้ค่ะ ใครที่พลาดค่ะสามารถเข้าไปดูได้นะคะที่ Facebook ค่ะ Pet Lover by Jerhigh ค่ะ หรือว่าดูภาพสวยๆย้อนหลังก็ได้นะคะ ของเจ้าโทนี่ว่าซนแค่ไหนค่ะ ใน Pet Lover by Jerhigh ใน Instagram เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ
Sky, sky, sky. England sky. Don't stop the rain, just hold the train. Australia sky. We gonna sky, sky, sky. You can't find no love, pretty baby, pretty baby. We gonna sky, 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 sky all over town. When the days get nice, you got to realize.